อันนี้มาหัดเล่นเพลงเจ็บแค่ไหนก็จะแอบร้องไห้คนเดียวนะครับ เป็นเพลงที่แต่งขึ้นด้วยอารมณ์ เหงาๆซึมๆนะครับ คนเราความเจ็บปวดมันมีมาในหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบที่เจอบ่อยในช่วงวัยรุ่นคือการอกหัก แต่จริงๆแล้วความเจ็บปวดของคนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ตกงานหรือว่า เพื่อนไม่คบอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างมันสามารถสร้างความเจ็บปวดให้เราได้หมดเลย แต่บางครั้งการที่เราจะผ่านมันไปได้เนี่ยก็คือ ยืนหยัดเข้มแข็ง แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วก็อาจจะต้องมี การร้องไห้บ้างแหละ <laughs> เพลงนี้อาจจะเขียนให้ เพื่อนคนหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> เพื่อนที่ อาจจะต้อง ร้องไห้คนเดียว ในวันเวลาที่ชีวิต มันไม่เป็นใจ <sighs> โม้อะไรเยอะแยะเนี่ย อยู่อย่างเงียบเหงา อยู่อย่างอ้างว้าง อยู่อย่างคนที่โดนทิ้งขว้าง ทำเอามันเศร้าเหลือเกิน แต่ฉันก็ยังไหว แต่ฉันยังเดินต่อไป แต่ที่ฉันไม่เคยบอกใครคือฉันเสียใจเหมือนกัน เจ็บแค่ไหน ก็ไม่ยอมให้ใครรู้ เจ็บแค่ไหน ก็จะซ่อนมันไว้ในใจ เจ็บจนต้องร้องไห้อย่างทรมาน ฉันก็จะ แอบร้องไห้คนเดียว แต่ฉันก็ยังไหว แต่ฉันยังเดินต่อไป แต่ที่ฉันไม่เคยบอกใครคือฉันเสียใจเหมือนกัน เจ็บแค่ไหนก็ไม่ยอมให้ใครรู้ เจ็บแค่ไหน ก็จะซ่อนมันไว้ในใจ เจ็บจนต้องร้องไห้อย่างทรมาน ฉันก็จะ แอบร้องไห้คนเดียว เจ็บแค่ไหน ก็ไม่ยอมให้ใครรู้ เจ็บแค่ไหน ก็จะซ่อนมันไว้ในใจ เจ็บจนต้องร้องไห้อย่างทรมาน ฉันก็จะ แอบร้องไห้คนเดียว ครับผมจบลงไปแล้วนะครับเพลงนี้ <laughs> แต่ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนนะครับร้องไห้มากแค่ไหนก็ตามทุกอย่างมันไม่มีสิ่งที่จีรังยั่งยืนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับผมครับสวัสดีครับ